โอ้ยเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้ามาเรียบร้อย
อู้
พี่น้อง
หลังแรกหลังแรกเปิด
ผู้ใดเคยเห็น <laughs> อีสานบ้านเฮาน่ะนะที่เคยเล่นครับ
เมื่อวานหลุดไปหันไหน
นี่
มันมาอยู่เนาะ
ครับเนี่ย นี่ก็ อากาศดีครับ ขึ้นฟ้าขึ้นฝน โตไหม ว้าย
นี่ใส่งาม
เก้าตัวครับพี่น้อง เก้าตัวเก้าเตี้ยมครับ
เอาตัว
รอบแรกครับ นะได้ยินทง กำลังเห็ดประสาทเฮ็ดอันครับครับพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานไทบ้านหว้าด้วยครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งมาเป็นอาทิตย์หนึงเนาะแม่นบ่อาทิตย์หนึงว่าตั้งแต่เข้าไปอันนั่นมาไหม
บ่เก็บหอยมานี่จากมือ
เก็บไว้ก็ประมาณอาทิตย์หนึงแหละอืมนี่มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง
สี่มื้อ
คิดมันออกมาใส่เบ็ดน้ำมากพี่น้องมาเต็มห้วยเลย แต่ว่าบ่บ่แห้งเท่าเมื่อคืนนี่นะครับน้ำ มื้อนี้เอาเงี้ยมาใส่เงี้ยจิหลีดเนี่ยใส่เดือนเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆที่ไปหาจับปูจับไอ้ จับเขียดใส่ ลองเบิ่งครับใส่ในห้วยครับมื้อนี้ ห้วยนี่ละห้วย น้ำไม่เฮา เป็นจังไดไปรุ่นกันครับไปไปครับไปใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวเอา รอบแรกเอาใส่เดือนใส่ก่อนครับพี่น้องใส่จิหลีดปุ๊บมันหล่อนเลยนะ นี่ครับบัดเฮาที่เปลี่ยนยำยำปลาเขาไป ใส่อันนี้ เปลี่ยนยำปลาเขาไปใส่อัน จิหลีด มันใส่ปุ๊บตอนนี้ก็หล่อนตอนนี้แหละครับบ่ได้รุ่นเลย
ปลาหน่อยไปกินเบิดเนี่ย
ปลาหน่อยกินเบิดตีหล่อนเบิด อืมกดกดเลย
เบ็ดจากหลังครับมื้อนี้เบ็ดจากหลัง
มื้อนี้จัดมาหาสิบหลังครับ โอ้พี่น้อง เจอแล้วครับฮานของเล่นสมัยเด็ก
เอามาชมเนาะเอามาชมเนาะ
โอ้แต่ว่าหนุ่มเจ็บแท้ๆ
ไม่เรามึงเถอะแล้ว
ครับ ผู้ใดเคยเห็น <laughs> อีสานบ้านเฮาน่ะนะที่เคยเล่นครับนี่แมงคำ
นี่มันตัวน้อยโพดนะเนี่ย
ตัวน้อย อืมโอ้แม่ นี่จะทำนี่เนี่ยสนกันมวนนี้ตัวใหญ่ไม่ค่อยสนกันดีหรอก บ่เห่า
เห็นบ่
เออ
เอาตัวเอาตัวเมียรอมันน่ะ
เออ ตัวนี้ แมงคำแมงคำ ทำนี้แบบนี้หาเขียดมาใส่ได้ครับพี่น้อง อ้างหมอเลยครับเนี่ย แต่ว่าเขียดหายาก หายากได้
นี่นี่หน้าไม้อีกในรอบที่สามเลยนะครับเนี่ย
รอบที่สาม แต่ว่ามาย้ำเด็กกับมาย้ำนั้นเนี่ยหน้ามาสิผมมันอยู่
ฝนตก ตกเบิดปีครับปีนี้บ่บ่ทันได้ บ่ทันได้เซาตกพอ เอ้บ่ทันได้เซาตกพอสิบมื้อเนาะ
ต้นไม้อยู่บ้านตายเบิดแล้วมาน้ำเสียอะไร เอาแล้วเอาแล้วบักน้อยๆนะ เนี่ยขี้เดียนครับนี่นะผมใจให้หลายเมื่อคืนเนี่ย มันกินกิริดผมร้อนเบิดปลาในมื้อนี้ผมเลยขี้เดียนมันกลางแขนโอ้ปลากระแยงตัวตัวใหญ่เด้ครับ
เฮ้ยกอดไว้กอดตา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 มัน
ฮะ เอา
อีดีอีดีอันนี้มึงเบิ่ง
ว้ายเบ็ดจังได๋มาหมานแท้มื้อใดมื้อนั้นวะ เออห้อง อืมบ่ได้เด่นเลย โอ้ <laughs> กอตาหลีมันขึ้นมา สวบเงีย
เงี้ยยังเต็มดวงเบ็ดเนาะ
เงียยังบ่ทันได้นั่นเลย มื้อนี้บัดนี้ที่ที่เปลี่ยนเงียครับพี่น้องที่เปลี่ยนจิริตละ จิริตแน่ปูแน่ ท่านผู้เป็นทาง
ติดเด็ด เออ เอา
โอ้ย
เอามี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 
ตัวเอ้ย
มี มันหลุดไปหมดนะ
เอ้ย นี่ปลาเข็งโตเฮ้พี่น้อง บนนะ เข็งไงครับเข็งไง
รุ่นนี้คักเลยปีนี้ปีนี้หลายได้รุ่นน่ะ
โอ้ นี่อย่างกับปลาเข็งนี่ก็ใหญ่ๆครับใหญ่ๆงาม โอ้ เอาถือว่าพี่น้อง
ฮะ
ปลาเข็งใหญ่ๆขี้เดียน
ไปชิงดิ โอ้ชิงหลายเลยวะ
แม่นครับ
ไปชิง
เอ้า
ฮะ
เอาย่างไปเบื้องหลังนั่นดู ตากล้อง มันคือได้ยินเสียงวะ
เอาหลังนี่ก็มีดิ
โอ้ไปเบิ่งดู
อยู่ไกลบ่
นี่ไหมข้างหลัง
ใส่ เอาบ่ถึก บ่ถึก เอามีมีมี
เอ้ามีตัวครับพี่น้อง
มีตัวมีตัวมีตัว ปะคอปะคอ ปะคอ
โอ้ถือจนว่าเมียเอเลี่ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
ถือจนเมียเอเลี่ยพี่น้อง
มันเปลี่ยนเนี่ย
โอ้ สองเสียมอยู่ข้างกันครับ โอ้ขี่กระเดียนก็ทำงานดีกันเลย ตากล้อง
ฮะ
มุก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 
หมุบดิ เอาเอาหมูวิเดียไปอ่ะ
มุกบ่รู้อ่ะ
เอามันยังอยู่บ่คือบ่ติง คือบ่ดิ้น
โอ้ดีกันนะครับ
ฮะ คือบ่ดิ้น
ดึงแฮงใช่ปะ
เห็นตัวบ่ เห็นตัวบ่ เห็นตัวบ่มันหกเนาะ
โอ้ยบ่อยู่หน่อย อุ้ยอยู่อยู่ปลาเข็ง
ฮะ เนี่ยโอ้หวานบ่อยู่เนาะ
โอ้โอ้ดึงกันโอ้พันหยาครับ
เอาดึงดึงมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมามันจะหลุด
โอ้ย นี่
เอาอีหมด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 
เฮ้ย ปลาเข็งครับพี่น้อง โอ้บ่ติ่งเนาะ
มีแต่ปลาเข็งได้ได้ปลาเข็งอีกตัวนะสองสองตัวสามตัว
โอ้ย
โอ้ปลาเข็งมีแต่เมียใหญ่ว่ะ
เข็งมีแต่งามครับ ใส่โอเคเลยครับเนี่ย
หึ เอา ปลายังขึ้นไปถึงน้ำ
อุ้ย ปลาเข็งพันอยู่พุ่นพี่น้อง ปลาเข็งอิ๋วปลาเข็งหลายเถอะวะ
บ่ได้บ่ได้
เอ้ยไปไปออกไป ยังไง
โอ้
ครับ
หมด หึ ถึกถึก ไปมา
น้องปลาอยู่ โอ้
โอ้
อุ้ยปลาเข็งอีกแล้วครับ อู้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง เตรียมหนึ่งเนาะตัวนี้ตัวน้อยก็มูบ่ฮะ โอ้หมดจังเลยเมื่อไหร่
มันก็ใส่ มันก็ใส่ไล่ๆกันเออตัวตัวนี้น้อยอยู่ตัวนี้น้อยอยู่
เออ
ตัวนี้น้อยอยู่ หาวจัดหัวหาวจัดเลยหัวกะตีหาวจัดเลยน่ะ
แบบ โอ้ปากน้อยเดียวมึง
เก็บรูด
เจ็บบ่ได้ยำครับ
เนาะได้ตัวแล้วเปิดเปิดดูครับเปิดดูเปิดให้เพื่อนเบิ่งดู
เปิดแล้วเลย แนมเห็นปะ
อืม
รอบเดียวนะครับรอบเดียวจบเลย ทั้งหมดเลย
ไปครับ
อุ้ยถึงอีกแล้วครับ
ถึงยังไงคือบ่เห็นตัวปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ของของปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ของครูมีช็อตใหญ่ๆเนี่ยวะ
ปลาเค็งเอาเงี้ยไปกินเบิดเด้
โอ้มีช็อตปลาเข็งครับพี่น้อง เอาปลาอะไรก็เอาเอาแล้ววะ โอ้หมดก็หลายครับ
ขอให้มันได้ก่อนท้อปลาใดก็ได้
โอ้ ครับสำหรับรอบแรกรอบเดียวของคืนนี้ ก็ถือว่าหมันอยู่ครับแต่มันบ่มีช็อตใหญ่ๆแต่ว่ามีแต่ปลาเข็งโอเคพี่น้อง
ปลาเค็ง ปลาเค็งก็ตัวใหญ่อยู่
นี่ครับโอ้
ปลาแยงหน่อย
ได้จากเตรียมแล้วโอ้
ปลาแยงหน่อยตายแล้ว
หนึ่งเต็มหนึ่งสองสามโอ้นับบ่ฮึปลาแยงไหมนับเพื่อเอาหรือเนาะ
เนื้อปลากันเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวครับพี่น้อง เก้าตัวเก้าเต็มครับ
เอาตัว
รอบแรกครับ มีแต่ปลา
ปลาคอก็
มีแต่ปลาเค็ง
ปลาคอก็ใส่ซำนี้เนาะ
โอ้ยตัวไอ้นี่ ธรรมดาเนี่ยขี้กระเดียน นี่ก็ เสียบปูน้อยไว้แล้วที่พานเขาบ้านครับพี่น้อง ได้เบ็ดได้สามสิบเก้าหลัง เพื่อเหยื่อเบ็ดกลับบ้าน ปักหลายเลย ครับผม แล้วรอบเช้าเขาค่อยมาลุ้นกันไหมครับว่ามันมีแต้มอีกบ่ สำหรับคืนนี้ขอตัวเข้าบ้านนอนก่อนครับพี่น้อง ไปครับ
ไปครับ
โอ้อยากนอนแล้วไปครับ ไปกู้เบ็ดกันตอนเช้าครับมื้อนี้ สวยเติบแล้วล่ะว่าเช้าปานใดดอกครับ มื้อนี้ก็ อากาศดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศขมุกขมัว โอเค อ่า ครับ เป็นหมอก โอ้แดดก็ จริงมันออกแล้วเหรอครับแดดก็ได้ มันถึง สีฟ้ามันหลายครับ
ฮะ
ครับเนี่ยปูน้อยเนี่ยปูน้อย
นี่ โอ้คือไม่เห็นตัวไป
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาไม่ไม่เอาไม่เอา โอ้อยู่
ลงไปดูลงไปดูลงไปในน้ำ
โอ้ลงอยู่มันเลิก มันดึงอยู่มันดึง ดึงดึง โอ้ยไม่ลั่นลงเลย คว้ากันนะ โอ้ โอ้หลอกคอกันพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับโอ้จะเฝ้าจะเฝ้ามาเรียบร้อย โอ้พี่น้องเอ้ยช็อตใหญ่มาแล้ว
อุ้ยหลังแรกหลังแรกเปิดว่าหมาแล้วครับหลังแรกเนี่ย
หลังแรกเลยครับ
โอ้อยู่อยู่อยู่ครับอยู่
หลังแรกเลยครับนี่ปูน้อยเขา ทำงานแล้ว
อืมเกาะ เกาะบ่หลายได้นี่โอ้เนี่ย
มาอุ้ยหน่อยเดียวครับ
สิรุดด้วยเนี่ย ขันมาสวยก็หนีไม่ได้กินครับมาสวยก็เดี๋ยวไม่ได้กินเลยเนี่ย
นี่ครับมาแล้วแต้มแรกเขา ย้ำเศร้า นี่ละผมบ่อยาก กู้ครับเนี่ยปู ว้ายก่อนหน่อยเดียวเนาะ
โอ้หมดก็พอหมดครับเนี่ยอยู่ไม่ได้มันหมดเลยนะ
เรานี่ไปหาปูเสียบไปอีก
ไปไปเข้าไปบี
ยังอยู่อยู่ครับพี่น้องปูตายตัวนี้ตัวน้อยอยู่ไม่ต้องกู้ครับใส่ไปเลย เนี่ยปูมันใส่เวลาครับเป็นเงี้ยเสีย
ตัวไหนบ่หล่อนก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ
ปล่อยเลย เอาพี่น้องถือไว้ข้างโคกครับ
ไปชิงดิ
เข็งนี่ น
นี่นี่ละนี่ละมันเหรียญเงี้ยคักอ่ะ
ี่ เหรียญเงี้ยครับมันขึ้นนี่หลังนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับหลังนี้ใส่ขี้หนีดไว้
มันเหรียญ มันเหรียญเงี้ยคักอ่ะ
เข็งแต่งามๆครับ ผมใส่ขี้หนีดโอ้ย มกกอปาก
เงี้ย
กอไต้ค้าง
เออมันคมจัดเลยเบ็ดแต่ละดวงนะ
<laughs> ผมจัดครับพี่น้อง นี่กอไต้ค้างอีหลีนะครับเนี่ยนั่นมกเข้าปากครับ
เห็นว่าอย่าหล่อแหลนว่าอย่าหล่อแหลนว่า
นี่ สองแต้มแล้วครับ บุญข้าวสากมืออื่นมือหื้อนะครับย้ายเราอยู่ทง นี่กำลังเห็ดข้าวสากเห็ดอันข้าวตอกแตก
นี่เขาตอกแตก
ตอกแตกไปใส่บุญข้าวสากครับอื่นมือหื้อเนี่ยครับบ้านเขา
ผลิตเองเลยครับผลิตเองเลย
บุญข้าวสาก เกิดไม่ไงลุ้นผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งนะครับเนี่ย
บุญเขาตอกแตกได้ดิ
ม้วนข้าวตอกอันม้วนบุญข้าวตอกแตกได้บุญข้าวสากแต่เฮ็ดข้าวตอก
นี่นี่นี่
บุญเขาขยะศาสตร์
แตก กระยาศาสตร์ เอาข้าวเปียกมาขัวครับ ไปเฮากู้เบ็ดต่อเฮา
ไปเอาปลาตัวใหญ่
สองแต้มแล้ว
บนนิ้วนี่เน่ายูทูบเบอร์ว่าเราทำไมรู้สึก
โอ้มื้อนี้หน่อไม้ก็มีหลายคือกันล่ะ
เอ้า เอาแล้วพี่น้อง
เสียมดิ
เออปลาเสียม เอ้าปลาเสียมก็กินปูติ
มึงกินหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะหลัง
เฮ้ย <laughs> เอาเบ็ดจังนี่จังมาโหดเด้พี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยหมานคักแท้
เอามึงเงินเลยแท้
อุ้ยบก บกกอตากับกอหลัง
แล้วปูไปแล้วปูไปใส่ปูไปใส่มึงมึงมันก่อโดนแล้วเบิ่งนู้นมันก่อตะโดนมันเลียดซ้ำหมดแล้ว
เออ เอ อเจ็บหลุดแล้วพี่น้อง อุ้ย ติดสันหลังอีหลีมื้อเนี่ยพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเล่นเด้ครับมันเป็นมันเกาะของมันอีหลีครับ เบ็ดจังได๋จังมาหมานแท้
มึงมึงเบิ่งเนาะ
หือพูดน่ะ
เนาะมันก่อเข้าไปได้จังไดวะ
<laughs> มาจังได๋เอาสันใหญ่หลายติฮะ ผู้ใดจนมุนเนี่ยเละ เอ้
ว่าเปียกกันเนาะเบียด เบียดพวกนี้คมคมดีครับเนี่ยเสียเสียแต่มัน
มันอ่อนมันล้าไว้
มันอ่อนมันล้าไว้
ตัวใหญ่ๆนี่บ่ได้กินมึง ล้าเลย บุกบุกพี่น้องบุกบุก
ฮะ มีบ่มีตัวบ่
ว้ายบ่มีตัวครับ
อืมรู้ละ
อืมมันก็เสียดายแท้ สายเบ็ดพี่น้อง
จังนะ
อู้ พลาดแล้วครับ โอ้เป็นหยัง
ขนาดว่าเฮามาเฮามาบ่สวยเด้เนี่ยเนาะ
อืม
แต่มื้อนี้คือฝนนี่ตกอีกแล้วครับเนี่ยเบิ่งนั่น
ได้เบิดจังหมด
มืดฟ้ามัวดินอีกแล้วมื้อเนี่ย
ไปครับต่อ ครับผมพี่น้องครับเช้านี้ก็หมันอยู่ครับเนี่ยปูเขาแต่ว่าเขาปากตัวเดียวเลย <laughs> อีกอีกสองตัวกอค้างตัวหนึ่งกอหลังตัวหนึ่งตอนนี้เหลือ
ก่อหลังเนี่ยมันก่อหลังเนี่ยมันจังก่อหลังอ่ะ
เออ เอ้ยแปลกเที่ยววะนี่ผมก็เหลือเหลือเบ็ด เหลือเบ็ดไว้อยู่ในน้ำเนี่ยสิบสองหลังที่ว่าซุ้มเงียบปลอดซุ้มเงียบหลอด ปลาเขาก็ได้ปลาสามตัวครับเอาให้ย้ายไป เอาปลาเค็งกับปลา นั่นปลาเสียม
ขอเข้าบ้านตัวเดียว
ปลาหลัง เออเอาก็ก็เข้าบ้านตัวเดียวก็ถือว่าหมันนี่ครับเมื่อคืนนี่เก้าแต้มเนาะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองแต้มเบ็ดสามสิบเก้าหลังครับเหลือเบ็ดแซ่เงี้ยปูไว้น่ะสิบสองหลัง
โมหมด แต่ว่ามื้อคืนนี้ไปเข่งคักเนาะ
เออ แม่นครับ ตัวเคียงมีแต่งามๆครับมีแต่รุ่นนี้สิละ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปที่ผมลงไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจทีมงานอีสานไทบ้านหว้าครับ ให้ผมมีโอกาสมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ครับเช้านี้ก็ขอ ขออนุญาตไปทำงานนะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้หยุดงานเมื่อวานนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้เพิ่นโทรนำดอก ไปครับ อุ้ยบาดเนี่ย ครับผม